ขอต้อนรับเข้าสู่ศิริราช 360 องศาช่วงสนทนาครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องมะเร็งปากมดลูก โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้วคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งห่อเหี่ยวถอดใจกันไปนะฮะ ถึงจะคุยเรื่องมะเร็งปากมดลูก แต่ก็เป็นข่าวดีของโรคมะเร็งปากมดลูกครับ อ้าว ยิ่งตกใจแปลกใจไปกันใหญ่ เป็นมะเร็งปากมดลูกจะมีข่าวดีได้ยังไง มีแน่นอนในวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นไปรู้จักกับโรคมะเร็งปากมดลูกกันก่อนครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่ามะเร็งปากมดลูกคือมะเร็งอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไปทั่วโลก ซึ่งข้อมูลสถิติของคนไทยเอง ในแต่ละปีจะมีผู้ป่วยมะเร็งชนิดนี้ประมาณ 10,000 รายต่อปี หรือวันละ 27 คน และผู้ป่วยจำนวนเกือบครึ่งที่ต้องเสียชีวิต คนไข้โรคนี้ส่วนใหญ่จะต้องผ่าตัดมดลูกทิ้ง ซึ่งนั่นเท่ากับว่าหมดสิทธิ์ที่จะมีลูกไปด้วย
นั่นเป็นข้อมูลที่ทั้งน่ากลัว น่าตกใจ และน่าเห็นใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าใครที่เป็นโรคนี้ นั่นหมายถึงว่าการรักษาต้องตัดมดลูกทิ้ง ถ้าคุณอยากมีลูก คุณก็จะไม่สามารถมีลูกได้ น่าเห็นใจมากครับ แต่ผมบอกว่านี่เป็นข่าวดีของคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูก คุณอาจจะสามารถมีลูกได้ครับ ข้อมูลนี้ให้คุณหมอมายืนยันด้วยตัวเองดีกว่า ท่านเป็นแพทย์ประจำสาขาวิชามะเร็งนรีเวช ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา หน่วยมะเร็งนรีเวช รองศาสตราจารย์นายแพทย์พีรพงศ์อินทศรครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแอด
ยืนยันมาพร้อมข่าวดีใช่ไหมฮะ
ครับปัจจุบันนี้เราสามารถทำได้แล้วครับเป็นไปได้
เป็นมะเร็ง ปากมดลูกยังมีโอกาสมีลูกได้
เราสามารถทำได้พอเป็นไปได้ครับ
แสดงว่าก็ยังมีความหวังอยู่ ไม่ใช่ว่า
มีความหวังอยู่ใช่ครับ
ถ้าเป็นแล้วต้องตัดทิ้ง ฉัน
ปัจจุบันนี้เราเทคโนโลยีก้าวไปไกลสามารถที่จะทำได้แล้วครับ
ทำได้มานานสักแค่ไหนแล้วกี่รายแล้วครับ
ในต่างประเทศเนี่ยทำมาสักประมาณ10กว่าปีแล้ว
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มทำในรายนี้ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยแล้วก็ครั้งแรกของเอเชียอาคเนย์ที่เราสามารถผ่าตัดมะเร็งปากมดลูก
ครับ ครับ
โดยเก็บมดลูกไว้ได้โดยใช้ผ่านกล้องผ่าตัดซึ่งให้ความแม่นยำสูงปลอดภัยแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนน้อย
อ๋อ กี่รายครับ
ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเราทำมา1รายซึ่งเป็นรายเดียวของประเทศไทยแล้วก็เอเชียอาคเนย์เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยเราคิดว่าคนไข้คนไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอบอกว่าเป็นมะเร็ง
ครับ ครับ ครับ
มักจะกลัว
ใช่ใช่ใช่
อยากจะตัดทั้งหมดออกไป
เอามั่นใจ เอาตัดทิ้งไปเลยดีกว่า
ไอ้การที่จะมีขอเก็บมดลูกไว้เนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่น้อยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราเลยมีคนไข้ที่ไม่มากนักวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่มาคุยกับคุณแอดแล้วก็อยากจะเสนอกับท่านผู้ชมว่าโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยสามารถ
ครับ ครับ
ผ่าตัดมะเร็งปากมดลูกโดยที่เก็บตัวมดลูกไว้ผ่านกล้องและคนไข้ยังมีโอกาสที่สามารถจะมีลูกได้
ครับ ครับก็ถือว่ายังเป็นข่าวดีในข่าวร้ายใช่ไหมฮะถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกบางทีโอ้โหจิตใจห่อเหี่ยว
ข่าวดีไหมครับ
แต่ข่าวดีก็ยังมีก็คือรักษาได้และมีโอกาสมีลูกได้
มีโอกาสครับ
ก่อนถึงวิธีแบบใหม่นะฮะ ขอย้อนไปแบบเดิมก่อนแบบเดิมเนี่ยนะฮะถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย วิธีการรักษาคือต้องเป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกเราจะดูรูปนะครับ
ครับ ฮะ
ก่อนอื่นก็อธิบายให้พิธีกรเห็นภาพของมดลูกก่อนนะครับเผื่อใครจำได้ตอนที่เราเรียนชีวะตอนเด็กๆมดลูกเนี่ยจะขนาดประมาณลูกชมพู่นะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนำไข่และนี่จะเป็นรังไข่สองข้าง
อืม ครับ
รังไข่จะมีสองข้างมดลูกจะขนาดเท่าลูกชมพู่
ครับ
ส่วนใหญ่ของมดลูกเนี่ยจะอยู่ในช่องท้อง
ครับ
จะมีส่วนปลายหรือหัวจุกของชมพู่เนี่ยโผล่เข้ามาในช่องคลอด
อืม ครับ
ตอนนี้เขาเรียกโตมดลูกอันนี้เรียกปากมดลูกอันนี้เรียกช่องคลอด
อ๋อฮะ ครับต่อเนื่องกันนะฮะจากช่องคลอดต่อเนื่องไปที่มดลูก
ครับต่อเนื่องกันเวลาที่เรามีเมนมันก็จะออกมาจากโพรงมดลูก
ครับ
ผ่านปากมดลูกออกมาทางช่องคลอด
ครับ
ตรงมะเร็งที่เรากำลังพูดถึงวันนี้ก็คือมะเร็งของปากมดลูกคือมะเร็งส่วนปลายของตัวมดลูกหรือบริเวณ
อืม อยู่แค่ส่วนนี้เท่านั้นใช่ไหมฮะตรงปากตรงปลายตรงนี้อ๋อฮะ
ขับอยู่บริเวณขั้วจุกใช่ใช่จะเป็นขั้วจุกของไอ้ตัวลูกชมพู่ถ้าเราเปรียบเทียบว่ามดลูกคือชมพู่ซึ่งมันเป็นมะเร็งที่น่ากลัวเพราะมันเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งของคนไทยในสตรีไทยครับสำหรับมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์สตรี
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราเป็นมะเร็งเราก็ต้องพยายามตัดออกหมดเลยตัดทั้งมดลูก
อืม
ปากมดลูกเนื้อเยื่อข้างๆมดลูกช่องคลอดส่วนบนก็คือพยายามตีกรอบให้กว้างคือหลักการทั่วไปของการรักษามะเร็งก็ต้อง
ฮะ ครับ
ตัดกว้างๆกลัวมันจะกระจายตัดออกให้หมดนั่นก็เป็นหลักการทั่วไปซึ่ง
อืม ครับ ทั้งจริงๆมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเหรอฮะอยู่ตรงปลาย
ใช่ ใช่ครับคือสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าเราก็กลัวเหมือนกันหมอก็กลัวคนไข้ก็กลัวเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นปุ๊บเราต้องพยายามตีกรอบให้กว้างตัดออกให้หมด
ตรงจุก ครับ อืม เผื่อไว้ก่อน
นั่นใช่ใช่คือถ้าเราเป็นไฝเนี่ยก็คือทนทั่วไปก็คงตัดเฉพาะไฝเล็กๆออกแต่ถ้าเป็นมะเร็งคนไข้ก็กลัวหมอก็ต้องพยายามอยากทำให้มันหาย
เออ ครับ อืม
ตีกรอบออก
ครับ
กว้างๆซึ่งถามว่ามันได้ผลดีไหมมันก็ได้ผลดีเหมือนกันฮะ
ฮะ
คนไข้หายประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในคนไข้
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ระยะที่1ที่สามารถผ่าตัดได้
ครับ อายุของผู้หญิงไทยที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยแนวโน้มเป็นไงฮะลดลงลดลงไหมครับหรือว่ายังมากเหมือนแต่ก่อน
คือสมัยก่อนเนี่ยคนเป็นมะเร็งก็อายุมากหน่อย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยด้วยมลภาวะหรือสภาพบางอย่างทำให้คนเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอายุน้อยลง
ครับ
บวกกับคนไทยปัจจุบันก็เรียนหนังสือมากขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นแต่งงาน
อ๋อ
ช้าลงกว่าที่เขาจะพร้อมที่จะมีบุตรกว่าฐานะจะมั่นคงก็อายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันบรรจบกันพอดีคือพอพร้อมแต่งงานมีบุตร
ช้า ครับ อืม ครับ
เป็นมะเร็งโดนตัดมดลูก
โอ้โฮ
ทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการที่จะมีบุตรสูญเสียความรู้สึกของความเป็นผู้หญิงไม่สามารถจะมีประจำเดือนได้ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาครอบครัว
ฮะ ครับ อืม อ๋อใช่ๆ
ถ้าฝ่ายชายอยากจะมีลูกฝ่ายหญิงอยากจะมีลูกแต่มีลูกไม่ได้
คือปัญหาแบบนี้นี่คุณหมอคงได้เห็นได้คุยมาเยอะใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ว่ามันเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้การรักษาแบบนี้ถ้าตัดก็คือต้องผ่าตัดใหญ่เปิดแล้วก็
ใช่ครับสมัยก่อนก็ต้องเปิดหน้าท้องใหญ่ๆแผลยาวๆตัดทิ้งหมดทั้งมดลูกปากมดลูกหน้าต่อมน้ำเหลืองเนื้อเยื่อข้างๆมดลูก
ตัดทิ้ง ทั้งหมด ครับ แล้ว เขาตัดเยอะขนาดนั้นเหรอครับ
เพื่อป้องกันการหายในสมัยก่อนเราคิดว่าต้องทำอย่างนั้น
ท่อนำไข่รังไข่ตัดหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
สำหรับท่อนำไข่รังไข่อาจจะเหลือไว้ให้ฮอร์โมนได้ครับ
อาจจะยังเพราะอ๋อเพราะมีส่วนสำคัญเรื่องฮอร์โมนใช่ไหม
ครับ ครับมีส่วนสำคัญให้ฮอร์โมนครับ
ครับแล้วผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นพอตัดไปแล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับร่างกายของผู้หญิง
ก็ถ้าสมัยก่อนเราผ่าตัดโดยเปิดหน้าท้องใหญ่ๆคนไข้ก็จะมีแผลที่ยาว
ครับ อืม
อาจจะเสียความสวยงามเจ็บตัวนาน
ครับ ครับ
ตัดออกทั้งหมดอย่างที่เรียนพิธีกรไปว่าเขาก็จะไม่สามารถที่จะมีบุตร
อืม ครับ
มี ประจำเดือนไม่ได้สูญเสียความมั่นใจว่าเอ๊ะเขายังเป็นผู้หญิงอยู่หรือเปล่าไม่มีประจำเดือนไม่มีมดลูก
อืม ครับ
ถ้าอายุน้อยๆเนี่ยอยากจะมีลูกอยู่
ครับ
มีลูกไม่ได้
อืม
อันนี้อาจจะเป็นปัญหาทางสังคมหรือปัญหาครอบครัวหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าปัจจุบันนี้
สามีอยากมี
บางทีสามีอยากมีหรือตัวคุณผู้หญิงเองก็อยากมี
เออ ครับ
อาจจะผู้ชายอาจจะถ้าอยากมีมากๆไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าหรือ
อืม อืม ครับ
ต้องไปทำเทคโนโลยีการตั้งครรภ์ที่มันยากขึ้นเช่นไปหาผู้หญิงมาอุ้มบุญตั้งท้องแทนอะไรซึ่ง
เออ ครับ อืม
ก็จะยุ่งยากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็
ครับ
ในแง่ความรู้สึกเอ๊ะลูกเราหรือเปล่าอะไรนี้ก็
อืมอีกตามมาอีกเยอะ
จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากยาวออกไปอีกครับ
อ๋อ ครับครับก็จากปัญหาเดียวเรื่องร่างกายของคนคนเดียวมันลามไปถึงคนคนอื่นใกล้เคียงแล้วก็อีกเยอะแยะนะครับครับนี่มาถึงวิธีการแบบใหม่
ครับ ครับ ครับ
ที่คุณหมอบอกว่ายังสามารถ มีลูกได้
ครับ
อาจจะมีลูกได้
อาจจะครับมีโอกาส
ใช่ไหมครับ ครับวิธีนี้เขามีชื่อเรียกเฉพาะไหมครับเป็นเทคโนโลยีเป็นเทคนิคแบบไหน
มันมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะว่า
ครับ
radical trachelectomy ก็คือการตัดปากมดลูกแบบถอนรากถอนโคน
ตัดปากมดลูก
แบบถอนรากถอนรากถอนโคน
แบบถอนรากถอนโคนแปลว่าตัดแค่ตรงปาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าอย่างของเดิมคือตัดทิ้งทั้งก้อนทั้งยวงทั้งลูกชมพู่เนี่ยเอาไปหมดเอาออกไปหมดเลยแบบนี้ตัดส่วนไหนฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็สมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ที่เรียนคุณแอดไปนะว่ามะเร็งมันเป็นอยู่ที่ส่วนปลาย
ครับ ครับ
ของปากมดลูก เวลาที่เราตัดเราก็ตัดเฉพาะปากมดลูกแต่ตัดให้กว้างหน่อยสมมติรอยโรคหรือมะเร็งมันอยู่ตรงปลายนี้สัก 2-3 เซน
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็ตัดเหนือขึ้นไปสักประมาณ2เซนข้างบน
อ๋อ
ข้างล่าง2เซน
ฮะ
กว้างออกมาสักประมาณ 4-5 เซนออกข้างๆ
ครับ
4-5 เซนโดยเหลือไอ้ตัวชมพู่ไว้ตัดแต่ขั้วแต่ตัดขั้วใหญ่หน่อยตัดช่องคลอดออกมาใหญ่หน่อยตัดเนื้อเยื่อข้างๆออกมาหน่อย
อ๋อ ครับ อื ม ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็เย็บส่วนปลายของมดลูก
ครับ
หรือส่วนปลายของไอ้ตัวชมพู่ที่ถ้าผมเปรียบเทียบลงมาเย็บต่อกับช่องคลอดแล้วทิ้งไว้สักระยะเวลาหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็จะต่อสมานกันเป็นมดลูกอันใหม่
เอา เอาส่วนนี้ออกไป
ครับผม
แล้วก็ส่วนที่เราตัดไปก็มาต่อกันหัวท้ายมาต่อกัน
เอาหัวกับท้ายมาต่อกันใช่ครับแต่ว่าเราเรียกตัดแบบถอนรากถอนโคนเพราะยังไงเราก็ไม่ได้ตัดเฉพาะไอ้ตัวมะเร็ง
ครับ
เราก็ตัดกว้างๆเผื่อไว้หน่อยแต่ไม่ได้ถึงกับตัดตัวมดลูกไปด้วย
อืม อ๋อครับ
ครับ
ก็ยังมีช่องคลอดต่อกับมดลูกอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า
ใช่ครับแล้ว เสียตรงปากมดลูกสั้นลงไปหน่อยใช่ครับใช่
สั้นลงไปหน่อย อืมอุ๊ยแล้วแบบนี้แผลเป็นไงครับเวลาตัดเวลาผ่านี่เปิดแผลแค่ไหนยังไงครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องเปิดหน้าท้องใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ลงไปตัดคนไข้ก็จะเจ็บแผลมาก
อืม อืม
แผลไม่สวยเสียเลือดมากปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการผ่าตัดโดยการส่องกล้อง
ครับ ครับ ส่องกล้องเล็กๆใช่ไหมครับ
การผ่าตัดส่องกล้องใช่ครับเป็นรูเล็กๆประมาณสัก ครึ่งถึง1เซน
คืออุ๊ยเล็กมากนะครับ
ครับประมาณสัก 3-4 รู
ครับ
ครับเพื่อเข้าไปทำผ่าตัดหัตถการนี้ได้ครับ
ครับ ครึ่งเซนนี่คือ5มิลถึง 1 เซนแต่ในแต่ละรูใช่ไหมครับ
5 มิลถึง 1เซน ใช่ครับในแต่ละรู
3-4รู
ประมาณสัก 3-4 รูครับ
โอ้แค่นั้นเองเหรอครับ
ครับ
แล้วกล้องส่องไปแล้วไอ้ที่ตัด
ก็ หมอก็จะสอดเครื่องมือเข้าไป
เป็นเครื่องมือเล็กๆเหมือนกันนะ
มีกล้องส่องเข้าไปใช่ครับกล้องสามารถที่จะขยายภาพแล้วก็จ่อมาที่จอทีวีหมอก็จะดูจอทีวีไปแล้วก็ทำผ่าตัดไป
ครับ อืม ฮะ อ๋อ
ความแม่นยำสำหรับวิธีการผ่าตัดอย่างนี้จะสูงมากกว่าการผ่าตัดด้วยมือเนื่องจากกล้องปัจจุบันเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ ครับ
มีกำลังขยายที่สูงมาก
ครับ
สามารถที่จะเห็น
อ๋อ
อวัยวะที่สำคัญ
ฮะ
เส้นเลือดที่สำคัญ
ครับ
เส้นประสาทที่สำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดด้วยวิธีกล้องเนี่ยคนไข้จะเสียเลือดน้อยกว่า
ครับ
สามารถเก็บเส้นประสาทเล็กๆไว้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยการตัดเส้นเลือดอาจจะตัดเส้นเลือดที่สำคัญที่มันไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญอยู่
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเราใช้ผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยเราสามารถเก็บเส้นเลือดเล็กๆไว้ได้
ฮะ
แทนที่มันจะสูญเสียไปเพราะเราสามารถเก็บเส้นเลือดเล็กๆไว้ได้เนี่ยมันก็จะไปเลี้ยงไอ้มดลูกส่วนที่เราเหลือเก็บไว้
อ๋อ
ทำให้มันสามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิม
อ๋อ
คนไข้สามารถกลับมีประจำเดือนได้เหมือนเดิมเหมือนคนไข้ที่เราทำก็ภายในเวลาเดือนแรกคนไข้ก็กลับมามีประจำเดือนเหมือนเดิมใช้ชีวิตได้ปกติ
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ ถ้าแบบเดิมต้องพักนานแค่ไหนครับกว่าจะมาใช้ชีวิตได้
ของเดิมเนี่ยอาจจะต้องห้ามยกของหนักสัก3 เดือนเนื่องจากแผลมันใหญ่หลังๆนี่อาจจะ
ครับ อืม
3-4 วันก็อาจจะกลับบ้านได้
พอแผลเล็กนี่แป๊บเดียว
แผลมันเล็กเจ็บแผลน้อยกว่า
3-4วัน แล้วที่คุณหมอบอกว่าเห็นเส้นเลือดได้ชัดเพราะว่าภาพขยายใช่ไหมครับภาพขยายบนจอ
ใช่ครับเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดี
คือกล้องเล็กก็จริงเครื่องมือเล็กก็จริงแต่ว่าภาพที่มาตอนคุณหมอทำงานเนี่ยใหญ่
อ๋อใช่เป็นแว่นขยายใช่ครับแล้วภาพคมชัดอาจจะชัดกว่าตาเราเห็นด้วยซ้ำ
อานี่สำคัญ
เพราะมันจ่อลงไปแล้วขยายออก
ครับ
เราสามารถหาอวัยวะที่สำคัญตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการตัด
อืม ครับ
เก็บส่วนที่เราอยากเก็บได้แม่นยำมากกว่าทำด้วยตาเปล่า
อืม อันนี้คือข้อดีผลข้างเคียงล่ะครับ
ผลข้างเคียงของการผ่าตัดผ่านกล้องเมื่อเทียบกับการผ่าตัดเปิดหน้าท้องใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยจะมีผลแทรกซ้อนน้อยกว่า
อืม
เนื่องจากว่ารูเล็กกว่า
ครับ
เสียเลือดน้อยกว่าเจ็บแผลน้อยกว่าแต่คงไม่สามารถจะรับรองได้ทั้งหมด
ครับ
100% เพราะมันไม่มีอะไร 100% แต่ว่าเมื่อเทียบกับการผ่าตัดเปิดหน้าท้องเนี่ย
มีอะไรบ้างครับ ครับ
โอกาสของภาวะแทรกซ้อนจะน้อยกว่าการผ่าตัดเปิดหน้าท้องครับ
อืมเพราะด้วยความที่แผลเล็ก
แผลเล็ก
ใช่ไหมครับ
มองเห็นอวัยวะได้ชัดเจนกว่า
ก็ ครับผมฟังดูแล้วก็มีด้านดีๆอยู่เยอะมาก
ครับ มีด้านดีๆอยู่
นะฮะนอกจากเรื่องราคาซึ่งอาจจะสูงกว่านั่นเองแต่ถามว่าแล้วโอกาสที่จะมีลูกอะครับมันจาก
ครับ ครับ
100%จะเหลือสักเท่าไรแล้วก็มันขึ้นกับอะไรบ้างที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ของการจะมีลูกเนี่ยมันน้อยลงไป
สำหรับคนไข้ที่ทำผ่าตัดแบบใหม่
ครับ
ตัดเฉพาะตัวปากมดลูกเก็บตัวมดลูกไว้
ครับ อืม
โอกาสที่จะกลับมามีลูกเนี่ยในหนังสือต่างประเทศเนี่ยพบว่าสามารถมีลูกได้เองเนี่ยประมาณสัก 70% นะทั้งอาจจะมีลูกเองบางคนสามารถมีลูกเองได้แต่คนมีลูกยากหน่อยก็ไปให้คุณหมอมีลูกยาก
ครับ อืม ครับ ครับ
ช่วยทำการผสมเทียมให้หน่อยก็สามารถมีลูกได้
อ๋อ
ประมาณ 70% ครับ
แล้วเด็กก็ฝังตัวในมดลูก
ได้ตามปกติ
อันนี้ ได้ตามปกติใช่ไหม
ได้ตามปกติกัน
อืมเพราะสภาพของมดลูกก็ยังปกติเลือดไปเลี้ยงได้แล้วก็มีลูกได้ปกติทีนี้โอกาสของการหายล่ะครับพอบอกตัดทั้งก้อนออกไปอุ๊ยสบายใจฉันจะไม่กลับมาแล้วตั้ง90
ยังคงอยู่ ครับ
90กว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสจะหายตัดแค่บางส่วนแบบนี้ตัดแค่ปากมดลูกเนี่ยโอกาสหายนี่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเป็นมะเร็งคนไข้ก็ต้องอยากหาย
ฮะ ใช่ครับ
เราพบว่าในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
อัตราการหายของคนไข้ที่ตัดทั้งหมดทั้งมดลูกปากมดลูก
อืม ครับ
กับคนไข้ที่ตัดเฉพาะตัวปากมดลูกแต่ตัดกว้างหน่อยโดยเก็บมดลูกไว้อัตราการหายใกล้เคียงกันสำหรับมะเร็งระยะที่ 1 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันสำหรับคนไข้ที่เราทำ
ครับ อ๋อเหรอฮะ ครับ
จากการตรวจติดตามมาเป็นระยะเวลาหลายปีก็พบว่า
อืม ครับ
ยังสบายดีแข็งแรงดีมาตรวจติดตามก็ปลอดจากโรคมีประจำเดือนเป็นปกติ
ครับ ฮะ
ใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปครับ
อ๋อ
ถ้าเขาพร้อมที่จะแต่งงานมีลูกเขาก็สามารถที่จะมีลูกได้เหมือนคนทั่วไป
ครับโอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำอีกอะฮะผ่าตัดแบบใหม่นี่
ก็ เท่ากันเท่ากับคนทั่วไปโอกาสจะกลับเป็นซ้ำก็ประมาณสัก
มีไหม
10%
ครับ
ครับ
อืมเท่านั้นนะครับ
เท่านั้นครับ
ครับเพราะบางคนอาจจะกังวลว่าก็เรายังคงไว้อยู่อะมันจะมีเซลล์มะเร็งบางเซลล์มันลามกระจายไปไหมไปอยู่ส่วนอื่นของมดลูกโดยหมอไม่รู้คนอื่นไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเราสมัยก่อน
เป็นความเชื่อของเรา
เป็นความเชื่อของเราสมัยก่อนหมอก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันสมัยก่อนหมอจึงต้องพยายามตัดเยอะๆแต่หลังๆเราพิสูจน์แล้วในต่างประเทศเนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีที่ยอมรับเป็นมาตรฐานว่าถ้าคนไข้อายุน้อย
คิดไปเองเงี้ยเหรอ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ยังไม่มีบุตรการตัดเฉพาะตัวปากมดลูกโดยเก็บมดลูกไว้เนี่ย
อืม
ถือเป็นวิธีที่คนไข้สามารถเชื่อถือได้อย่างปลอดภัยว่าอัตราการหายจากโรคไม่ต่างกับการตัดทั้งหมด
ครับ ครับ
แล้วก็ยังคงสามารถมีโอกาสที่จะมีลูกได้
ครับ
โดยอัตราการหายไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคนไข้ที่ยังอยากจะมีบุตรต้องเลือกใช้วิธีนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับ
ครับ เท่านั้นนะครับคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกขั้นที่1
ครับ เฉพาะขั้นที่1
แบบนี้เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์หายแน่ๆแล้วก็มีลูกได้
90% ใช่ครับใช่ครับครับ
ถ้าเป็นขั้นอื่นล่ะครับ
อ๋อถ้าเป็นขั้นอื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมะเร็งมันจะลุกลามกระจายไปมากกว่านั้นเช่นไปตับไปปอดอย่างนั้นคงยังไงก็ผ่าตัดไม่ได้ไม่ว่าจะเปิดหน้าท้องใหญ่ๆหรือส่องกล้องก็ต้องไปใช้วิธีอื่นเช่นมันไปปอดก็ต้องใช้ยาเคมีบำบัด
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ตามขึ้นไปให้มันรักษาไปตามกระแสเลือด
อ๋อครับ ครับผมซึ่งก็แบบเดิมก็เหมือนกันหมายถึงตัด
อ๋อใช่มันก็ตัดเปิดหน้าท้องมันก็ตัดไปไม่ถึงปอดอยู่ดี
ครับก็ไม่ถึง
ใช่มันไปตับไปปอดไปต่อมน้ำเหลืองไม่มีทางที่เราจะไปไล่ตัด
ใช่ไหมครับ ครับ
มะเร็งที่มันกระจายไปทั่วตัวได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ยาฉีดเข้าไปตามกระแสเลือด
ถ้าลามไปอวัยวะอื่น
ใช่ใช่ครับ
ครับถ้างั้นเปรียบเทียบกันแบบใหม่กับแบบเก่า ก็แทบจะ
แทบจะไม่มีข้อเสีย
แล้วก็มองเห็นแต่ข้อดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
แถมมีลูกได้อีกด้วย
ใช่ครับ
ครับทำไมวิธีการนี้เพิ่งทำที่บ้านเราเพียงแค่รายเดียว
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือ คนไข้คนไทยเนี่ยก็ยังกังวลเรื่องอัตราการหายกลัวว่าเป็นมะเร็งยังมีความเชื่อว่าเป็นมะเร็งต้องตัดเยอะๆไว้ก่อน
ครับ อ๋อ ครับ
อันที่สองก็คือเทคโนโลยีของกล้องเนี่ยมันก็เพิ่งเริ่มพัฒนาเข้ามาในเมืองไทย
อืม ครับ
ได้ไม่นานมากนัก
ครับ
เราก็ค่อยๆฝึกฝนประสบการณ์จนถึงระดับหนึ่งซึ่งเราคิดว่าเราก็มีความชำนาญใกล้เคียงกับหมอที่ต่างประเทศ
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับผมตอนนี้มีหลายที่ไหมครับที่ผ่าตัดแบบนี้ได้ในบ้านเรา
สำหรับการผ่าตัดส่องกล้องเพื่อตัดเฉพาะตัวปากมดลูกเนี่ยเท่าที่ผมทราบก็เพิ่งมีอยู่ที่ศิริราชนี่ที่แรกครับ
ครับผมแล้วก็น่าจะยังเป็นที่เดียวใช่ไหมครับ
ตอนถึงปัจจุบันนี้นะ
รายเดียวของ
ครับรายเดียวครับ
ผู้หญิงไทย
ของประเทศไทยและของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับผม
ครับ
แต่วิธีที่ดีที่สุดคืออย่าโดนผ่าเลยจะดีกว่า <laughs> ไม่ว่าทั้งแบบใหม่แบบเก่านะฮะ
ครับครับ
งั้นขอถามถึงการป้องกันหรือว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้ผู้หญิงไทยมีโอกาสจะเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ
ก็ถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยการเกิดมะเร็งปากมดลูกมันเริ่มจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเชื้อ
ครับ
HPV ซึ่งมันเกิดจากการสัมผัส ซึ่งก็คงคิดว่าก็คือการมีเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
การมีเพศสัมพันธ์โดยระมัดระวัง
ครับ
ไม่มีคู่นอนหลายคนก็จะช่วยลดอัตราการเสี่ยงได้
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้มีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถป้องกันได้ถึง
ครับ
100% แต่ก็ลดไปเยอะฮะลดไปสักประมาณ
อืม ครับ
70% อัตราการเป็นมะเร็งจะเหลือแค่ประมาณสัก 30% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีด
อ๋อ
วัคซีน
อาจจะไม่100%ใช่ไหมครับ
อ๋อยังวัคซีนก็ยังไม่ร้อยครับได้ประมาณ 70% ครับ
ยังไงก็ไม่ 100% ครับ อืม
อย่างอื่นก็คือการมาตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกกับสูตินรีแพทย์
ครับ
อย่างน้อยถ้าไม่มีอาการก็ปีละหน
ครับ
ถ้าเราเจอโรคที่เป็นน้อยๆ
อืม
เราก็รีบรักษาเล็กๆน้อยๆ
ครับ
สะกิดหรือขลิบอะไรออกพวกนี้ก็สามารถหายได้โดยไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดใหญ่
อืม ครับคือถ้าผู้หญิงไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยโอกาสจะเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่เป็นศูนย์เลยไหมครับ
โอ้เกือบศูนย์น้อยมาก
เกือบๆศูนย์เลยนะครับ
<laughs> เกือบศูนย์เลย
แต่ถ้ามี
ถ้ามีก็มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราฉีดวัคซีน
ความเสี่ยง ครับ อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเราหมั่นมาเช็คมะเร็งปากมดลูก
ครับ
โอกาสที่มันจะเป็นแบบลุกลามต้องตัดมดลูกเนี่ยก็จะน้อยฮะ
ครับ การมีเพศสัมพันธ์เร็ว
ก็อาจจะมีส่วน
มีความเสี่ยงมากขึ้นไหมครับ
เพราะว่าสัมผัสกับเชื้อโรคเร็วเหมือนกัน
ครับอ๋อในแง่นั้นนะครับก็ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
ครับมีวิธีไหนป้องกันได้อีกไหมครับ
เท่าที่เรายอมรับกันก็มีเท่านี้แหละฮะก็คือการพยายามมีคู่นอนคนเดียว
ครับ อืม
การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ครับ
และการมาพบแพทย์ตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยก็ปีละหนถ้าไม่มีอาการอะไร
ครับ ขั้นตอนที่บอกตรวจเช็คนี่แหละครับเป็นขั้นตอนที่หลายคนอายอายบ้างกลัวบ้างหรือว่า จะไปก็เขินๆนะครับ ยิ่งต้องไป
ใช่ฮะ
นั่งรอ
เข้าใจ
นั่งรอขึ้นขาหยั่งแล้วก็ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฮะ
เนี่ยครับมี
มีคำแนะนำอะไรใช่ไหม
วิธีการอะไรแนะนำบ้างต้องทำไงดีครับ
ก็ผมก็คิดว่าคือถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยผมก็ตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศก็พบว่าผู้หญิงต่างประเทศเนี่ยจะมีวัฒนธรรมที่ต่างกับคนไทย
ครับ
คือคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอายุน้อยๆยังไม่แต่งงาน
ครับ
หรือยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยคงไม่มีอาการอะไรคงไม่มาหาหมอสูฮะ
อืม ครับ
ก็รอจนมีอาการทำให้โรคมันค่อนข้างลุกลามไปเยอะถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยอายุแค่10กว่าๆแต่ถ้าเขามีแฟนมีเพศสัมพันธ์แล้วเขาก็เดินเข้ามาตรวจภายในขอหมอเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นของปกติของเขาทำให้อัตราการเกิดมะเร็งลุกลามเขาเนี่ยน้อยกว่าเราเยอะ
ครับ อืม ครับ อืมเพราะจะเจอเร็ว
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้คำแนะนำก็คืออยากให้คุณสุภาพสตรีเนี่ยที่แต่งงานหรือมีลูกแล้วมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็มาพบสูตินรีแพทย์แล้วก็เช็คมะเร็งปากมดลูกปีละหนคือผมก็เข้าใจว่าถ้าคนสาวๆจะมาหาหมอสูผู้ชายก็คงจะเขินๆก็อาจจะเลือกเป็นหมอสูผู้หญิง
ครับ ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับ
เลือกหมอสูผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันนี้แพทย์ก็ทราบว่าคนไข้เนี่ยก็คงเขินอายในการที่จะมานอนให้หมอตรวจภายในหมอก็จะพยายาม
ครับ
คุยด้วยความละมุนละม่อม
ครับ
ห้องตรวจก็จะอยู่ในที่ที่ มิดชิดแต่ว่ามีพยาบาลของผู้หญิงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะช่วยให้
ครับ อืม
คุณสุภาพสตรีหรือคนไข้ที่มาตรวจเนี่ยมีความสบายใจขึ้น
ครับ อย่าอายเลยนะ
<laughs>
<laughs> คือต้องบอกกันแบบนี้เพราะว่าถ้าตรวจพบแต่เนิ่นๆเนี่ยการรักษาดูแลมันก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นความเสี่ยงก็น้อยลง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมะเร็งปากมดลูกถ้าเป็นรักษาแล้วตัดแล้วยังมีโอกาสมีลูกได้
มีโอกาสครับยืนยันครับ
นะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับเปลี่ยนแค่มุมมองความเชื่อแล้วก็ถ้ายังไม่แน่ใจหาข้อมูลเพิ่มเติมมาคุยที่ศิริราชเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วในอดีตอาจจะเป็นยังเป็นไปไม่ได้แต่ปัจจุบันเป็นไปได้แล้ว
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอ
ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์พีรพงศ์อินทศรนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณแอดสวัสดีครับ
นี่คือศิริราช360องศาในวันนี้นะครับส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาติดตามกันนะครับวันนี้ผมและอาจารย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ